ຄວາມສະດວກ ຊ່ວຍກຸ່ມໃນການຜະລິດເພີ່ມຂຶ້ນ ຊາວສ່ວນຮ້ອຍ ແລະ ສະມາຊິກກຸ່ມ
ไปดีครับ ไปครับ บาย
บ๊ายบายเลย
สวัสดีครับ ที Day Day ที สวัสดีวันที่สามนะครับ ตอนนี้อยู่ปากแบง ก็เตรียมอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะไป ไปไหนนะ ไปหลวงพระบาง อ่า เดี๋ยวไปหลวงพระบางกันละ เรือออกเก้าโมงเหมือนเดิม เท่ากับห้วยทรายเมื่อวานนี้ จากห้วยทรายมาปากแบง แล้ววันนี้จากปากแบงไปหลวงพระบาง จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่ปากแบง อากาศสดชื่น อ่ะเราเจอร้านละ เดี๋ยวเราจะกินเขาเรียกอะไรนะ อาหารพื้นเมืองของประเทศลาว สบายดี เปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ทานอะไร
ตามรูป ไอ้สีส้มๆนั่นคืออะไรครับ
ข้าวซอย
อ๋อซอส
ข้าวซอยข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยว
เอาเอาเฝอครับ
เฝอเส้นเล็กเส้นใหญ่
เอาเส้นมันเป็นเส้นยังไงครับ เส้นเล็ก
เส้นเล็กนี่เส้นเล็กนี่เส้นใหญ่ เราทำที่ลาว
อ๋องั้นเอาเส้นเส้นจากลาว
เอาเอาเนื้ออะไรเนื้อวัวเนื้อหมู
เอาเนื้อวัวครับ
Omelette.
ออมเล็ต
กินไข่
ไข่เจียว
ไข่เจียว
มาถึงลาวกินไข่เจียวอ่ะ
ชอบใจไรไร
นี่นะครับ ร้านอาหารตามสั่งอะไรนะ มอแสนสุขใช่ไหมพี่
เนี่ย
อ่ามอแสนสุขนะ อ่านออกในปากแบงนะครับใจขอบใจ In Vietnam, in Vietnam say bánh mì.
Bánh mì.
อืม
Bánh mì.
เออแซนด์วิชเนี่ย
Okay. Bánh mì.
แซนด์วิช from French.
Yeah. Ah, I have for the boat. I keep before I keep one.
อืม
You want one for boat?
Uh-huh.
No.
อ่ะเอาสองอันนะไปถึงหลวงพระบางกี่โมงก็ไม่รู้
ห้าหกโมงแลง
ฮะ six p m ชูหลวงพระบางอ๋ออยู่บนเรืออีกแล้ว
Yeah. Long time.
เอาหมดละโย original อ่ะ
Yeah.
โอเค อันนี้เป็นเนื้อสัตว์อะไรพี่
มีไก่มีไข่
อ่าไก่ อันนั้นอะไรครับ
สามสิบพัน กินทั้งสองเลยบ่
อ่ะเหมือนเหมือนกันนะ ไปกินบนเรือเฉย So big. <laughs> ก็ผมใส่อันนี้ด้วยได้ไหม
นึงค่อยกลับขึ้นมาเด้อ
มายองเนส
Mayonnaise.
จะเอาอันใด
Ketchup.
ไร อ่า black coffee เฮ้ย สบายดี
สบายดี
<laughs> Photo.
เราก็ลงบนท่าเรือเฮาบนเอาฟอดไปหานี่บ่เข้า
Okay. Yeah. Placenta.
เจ๊ บ๊ายบายปากแบง สวัสดีครับ นี่ก็เรือกำลังออก เย่
ก่อนจะได้ที่นั่งอยู่ถ้ามาเช้าก็จะได้ที่นั่ง Take off your shoe.
Ten. Nobody cares. Yeah, because on the first you're like hungover.
Yes. Isn't it another seven hours?
ว้าว ว้าว Thank you.
That's you.
Merci beaucoup. ขอบคุณครับ เยอะ ขอบคุณครับ นี่ก็อยู่ที่ อะไรไม่รู้ ก็เลยแขวงอุดมชัยมาละ ออกมาจากปากแบงมา นี่แวะรับคนที่จะไปหลวงพระบางด้วยกันนะครับ โดยสารเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นหน้าเดิมๆที่มาจากเชียงใหม่ก็มี ส่วนมากหน้าเดิมๆที่มาจากห้วยทรายไปหลวงพระบางกับเราก็มี เยอะมาก You can
I'm shy.
I have a lake.
สบายดี สบายดี
Where are you from?
France. You can make picture and he write in a
อ๋อ China
Chin- Chinese.
Chinese
Ah, perhaps it's uh, it's no.
Oh, I know, is it? Oh,
It's not Chinese.
Oh no.
This man.
Maybe girl. Maybe girl.
And me?
C'est la fille que tu m'as dit, elle est jolie.
Ah oui.
Ouais.
นี่มี <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสมุดนะครับ เป็นสมุดที่เขาไว้จดความประทับใจที่เดินทางร่วมกันในเรือทั้งหมดนี้
Hoping to film some more of it.
<laughs> Good, so good. Have a nice trip นะ ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาสี่โมงยี่สิบเข้าเขตหลวงพระบางแล้วครับ ออกออกเรือมาตั้งแต่ว่าเช้า eight เนาะ eight eight A M อ๋อ no eight A M nine A M and it's now four P M นานมากครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าสู่เมืองหลวงพระบางแล้ว แต่ยังไม่ถึงท่าเรือ บักจอยบักจอย จอย
Viva.
ตอนนี้เราก็ถึงหลวงพระบางแล้วนะครับ กำลังจะออกจากเรือ เรือยังไม่จอดที่เลยเตรียมตัวกันละตื่นเต้น เป็นอย่างเป็นอย่างไงเป็นเป็นอย่าง
โอ้ยเราไม่อยากกลับบ้านเราอยู่เรายังอยู่นำ
ไม่ได้บอกวันนี้ไป อันนี้ด้วยเหรอครับ
Ça, c'est à moi.
บ่บ่อันนั้นบ่
อ่ะ
But I, I need
กระเป๋าขึ้นมาไหม
ไปเอาหน่อย
โอ้ไอ้บ่
มามามา
หายบ่
ต้นไม้ โอ้สะพานขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย ไหวไหมครับ อึ๊บ เดี๋ยว ไปละ สูงมากครับ ช่วยพี่กระเป๋าขึ้นมาด้วย ทำไมมันชันอย่างเงี้ยครับเนี่ย โอ้ย อีกนิดเดียว
โอ้ทางไกล
โอ้ย
My Petra.
สวัสดีสบายดีสบายดี
Money.
สบายดีหลวงพระบาง ทางชันมากครับทุกคน โอ้ย จากเรือขึ้นมาดู พากันเอาหอบไป ใส่กระเป๋ามาเยอะ
Uh, before go here,
แต่เขาเก็บคนละหนึ่งแสน
today one thousand
โอ้โหโคตรขูดเลือดขูดเนื้อเลยครับ คนละหนึ่งแสนก็เท่ากับร้อยหกสิบบาทปะ
C'est dix
ก็เลยยังไม่มีใครขึ้นเลย
C'est ça, mais non, mais
เลยพากันเดิน
cent.
one hundred kids. It's crazy.
ว้าว so many.
Stay, stay here, play time. Yeah. No people. It's okay for forty.
ก็รอใช่ไหมพี่ อันนี้เขาก็รอใช่ไหมรอคนมาขึ้น
one hundred.
พากันเดินแล้วครับ <laughs> travel
Yeah. Like the road is crazy.
ค่ารถแพงมาก very expensive
Bien. It's, it's
Alors, euh, moi, je te dis quarante la dernière fois, t'as vu, même euh,
ฮะ
ลำ
ลำลำปาง
ลำพัน
ลำปาง
ลำพูนพูน
ลำพูน
Yeah, ลำพูน
อ๋อลำพูนเนี่ยเชียงใหม่
And uh,
อ่าไปไปสุด
Yeah.
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดิน from Singapore.
Yeah, Singapore. Yeah.
Singapore you should speak uh Chinese.
Yeah, English, Chinese,
อ่า
uh, India,
Wow.
and uh, Malaysia.
Good. ข้างหน้า from ฝรั่งเศส <laughs> Good. Happy, happy.
Wow, look at look at this sky.
เออ
It's beautiful.
Happy.
Far.
Yeah.
On va, on va se mettre devant les tuk-tuk.
Yeah, on va les emmerder un peu.
On va les emmerder.
Yeah yeah โอ้ย
Keep the road, keep the road.
No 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 big big truck, big truck can.
Bravo les jeunes. C'est les vieux qui marchent. C'est les vieux qui marchent.
Go, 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 go.
Yeah. ห้าได้ไหมพี่
Forty, forty, forty thousand.
Fifteen, fifteen, okay.
Forty each.
Seven
Forty is okay.
Seven.
Fifty each.
Forty, forty.
It's too much. How much you pay?
เออ ตังค์ต้องใช้อีกหลายวัน
Fifty each.
ไปไปไป
Bon, bah, c'est bien.
Fifty. Okay.
Fifty. It's okay for you? Fifty.
Fifty.
Thank you so much.
Yeah. You pay for pay for it, baby, baby.
Moi je paye, hein, c'est pas grave.
Oh my god.
Fifty นะ
Thank you so much.
Sure.
And me, fifty.
Fifteen or fifty? Fifty.
Fifty อ่ะ
Fifty, cinquante. But I pay, euh, c'est pas un problème.
Eh, in the Luang Prabang is is uh, some some yeah.
Oh, la petite.
You pay.
ขอบคุณครับขอบใจขอบใจ
ไลไลไล
Fifty อ่ะ
Fifty.
อ่า fifty
เจ้าเจ้าคนละแสนมันบอตุกตุกนะ
ใช่นะ
Les tuk-tuk crazy.
เออ half
Tuk-tuk crazy.
Half half percent <laughs> one little.
La révolution.
เย้
La révolution.
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถมาแล้วนะครับกำลังเข้าในเมืองฟันราคาเขาซะยับเลย <laughs> เขาเช่าหนึ่งแสน
โอ้ย
เหลือเหลือแค่ห้าแสน
สวย
สวยสบายดี
โอ้ยสวย
สวยสวย
เอลซ่าบอก
ครับ
You can stop. You can, uh, tuk, tuk, tuk. Carrément mon
ไปดีสบายดีสบายดีหลวงพระบาง